ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล 5 4 3 2 1 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายกลับมาพ้อกันอีกแล้วกลับมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาเรียนอิหยังต่อน้อ มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเรียน Python ต่อเนาะครับเนาะ Python เฮาสิเรียนอิหยังเฮ้ยเทื่อที่แล้วเฮาเรียนอัน Operator เฮาเข้าใจความหมายของการกำหนดตัวแปรเฮาเข้าใจความหมายของการใช้ Operator ในการทำงานแล้วเนาะ ทีนี้ มันก็สิมีอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ ต่อไปนี้ก็สิเป็นเรื่องของการ เลือกทำ โดยกำหนดเงื่อนไขนะครับ หรือว่า decision making นะครับผม เป็นการพูดง่ายๆคันเว้าเป็นภาษาง่ายๆเลยก็ if else ครับ คันแม่นก็เฮ็ดงานคันบ่แม่นก็ข้ามไปนะครับเนาะ ทีนี้ มื้อนี้นะครับที่เราสิมาเรียนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เรามาสิมาเรียนนี่ครับ มันก็สิเป็นเรื่องของ if else ครับผม if else if else if else นะครับ หรือว่า อ่ะใน Python นะครับก็สิมี if else คือจั่งภาษาทั่วไปนะครับเนาะ if else นี่หมายความว่ามันสิเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับเนาะจากรูปนี้นะครับเอาเดี๋ยว อ่ะมันสิเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าสมมุติเงื่อนไขถูกต้องนะครับผม ถ้าเงื่อนไขถูกต้องเนี่ยนะครับเอาใส่สีก่อนเนาะ ถ้าเงื่อนไขถูกต้องนะครับ มันก็สิเฮ็ดงานในคำสั่งถัดไป แต่ถ้าสมมุติเงื่อนไขเราเนี่ย ผิดนะครับ หรือว่าเป็นเท็จนะครับ มันก็สิ ข้ามขั้นตอนนี้ก็ไปเฮ็ดงานบรรทัดที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำโดยกำหนดเงื่อนไขก็จะมี if มี if else มี if else if เนาะ มีหลายอย่างมากนะครับ ก่อนอื่นเราสิมาเบิ่ง if ก่อนนะครับ if รูปแบบการทำงานของมันนะครับ รูปแบบ pattern ของภาษา Python นะครับ ก็สิเป็น if ตามด้วยเงื่อนไขที่เป็นเขาเรียกว่า boolean expression นะครับ เป็นเงื่อนไขที่เป็นจริงหรือเท็จนะครับ ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ block statement ที่นี่เรื่องความสำคัญอย่างหนึ่งของการเขียนโปรแกรม Python นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอท่อนนี้กัน ปึ๊บ ความสำคัญของการเขียนโปรแกรม Python นะครับเนาะ ผมขอเปลี่ยนเป็น โอเค on default default ดีกว่า อ่ะ <coughs> การเขียนโปรแกรมของ Python นะครับเนาะ เดี๋ยวขอเซฟไฟล์ก่อนเด้อ test.py นะครับ การเขียนโปรแกรมของภาษา Python นะครับ ภาษา Python เป็นภาษาที่เอาง่ายๆเลยนะครับ มันสิสมมุติปกติคันเป็นภาษา C เราสิประกาศ integer ฟังก์ชันบ่ main แม่นบ่ครับ ประกาศจั่งซี้แม่นบ่ แล้วก็มีวงเล็บเปิดปีกกาเปิดปีกกาปิดแม่นบ่ครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมภายในวงเล็บตึ๊ดๆๆๆๆๆตามด้วย semicolon นะครับเนาะแม่นบ่ เออ แต่ว่าในภาษา Python นะครับ เขาเจ้าสิบ่ใช้วงเล็บปีกกาเปิดปีกกาปิดภายในคำสั่งนะครับ แล้วสิเป็นการเว้นวรรคนะครับ คันเว้นวรรคผิดโปรแกรมจะบ่เฮ็ดงานนะครับ แต่คันเว้นวรรคถูกโปรแกรมก็สิเฮ็ดงาน สมมุติเราเขียนโปรแกรมโดยทั่วไป แต่เมื่อกี้ครั้งที่เราเรียนมาเราก็ปริ้นจั่งซี้แม่นบ่ครับ ปริ้นสมมุติเราปริ้นคำว่า hello นะครับ เห็นบ่ เออ อันนี้เราก็มันสิเขาเรียกว่าไง มันก็สิปริ้นออกมาถูกต้องครับ เป็นหยังมันคือถูกนะครับ เพราะว่าเรามีบรรทัดเดียว แต่สมมุติเราเขียนหลายๆบรรทัดแล้วเราลองขยับมาจั่งซี้ดูนะครับ แล้วก็ปริ้นลองเบิ่งนะครับ hello 2นะครับ hello 2นะครับ ลองเซฟแล้วก็กด play เบิ่งนะครับ กด run เบิ่ง มันสิเกิด error เลยนะครับ เพราะว่าภาษา Python นะครับ ความสำคัญของมันนะครับผม นี่มันบอกว่า error นะครับ รายที่2นะครับ unexpected นะครับ เพราะว่าความสำคัญของภาษา Python คือการเว้นวรรคนะครับ เพื่อให้มันดูง่าย ซึ่งคันเราเว้นวรรคปุ๊บแล้วมันดูง่ายเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเงื่อนไขที่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าหยังน้อ เป็นกฎในการเขียนภาษา Python นะครับ คันเขียนภาษา Python ต้องเว้นวรรคให้มันถูกนะครับ เราสิรู้จั่งใดว่าเว้นวรรคถูกบ่ถูกนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมสิลองเขียนโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่งนะครับ เรื่อง if else นะครับ ตึ๊ดๆๆๆๆผมขอขยายเบิ่งก่อนนะครับ อ่ะ ผมใส่ตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งนะครับ ตัวแปร x เท่ากับ 10 นะครับ y เท่ากับ 9 นะครับ อ่ะ คันกำหนดตัวแปรนะครับ ธรรมดามันก็สิอยู่จั่งซี้นะครับ เราบ่สามารถขยับจั่งซี้ได้นะครับ เออ มันต้องอยู่ในบรรทัดเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ใส่คำสั่ง if นะครับ if นะครับ ตามด้วย PowerPoint เมื่อกี้เราบอกว่าจั่งใดครับ PowerPoint เมื่อกี้ if ตามด้วย boolean ตัวนี้ว่า boolean expression ก็คือเงื่อนไขนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เงื่อนไขนั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว หรือนิพจน์ที่คืนค่าเป็น true กับ false นะครับก็เอามาเขียนครับ if ลองเทียบเบิ่งครับ x นะครับ มากกว่า y นะครับสิเป็นจั่งซี้เนาะ มันสิเป็นจั่งซี้ เบิ่งครับ ปกติใน if ของอัน อันภาษา C ทั่วไปแม่นบ่ครับสมมุติผมสิลองของภาษา C ครับคัน if ของภาษา C ทั่วไปสิเป็นจั่งซี้บ่ครับ เปิดวงเล็บ x มากกว่า y แม่นบ่ตามด้วยจั่งซี้เนาะบ่แม่นที่นี่คันเป็นภาษา Python เราบ่ต้องเปิดวงเล็บก็ได้นะครับเนาะเราเปิดจั่งซี้เลย if x มากกว่า y เป็นวรรคเทื่อหนึ่งแล้วก็ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เห็นบ่สังเกตบ่ว่ามันสิขึ้นบรรทัดใหม่ มันสิบ่เป็นบรรทัดแรกนะครับเนาะ เพราะว่าการเขียน if else นะครับ มันต้องอยู่ภายใน เขาเรียกว่า ภายในกรอบของโปรแกรมมันนะครับ เป็นภายในกรอบก็คือจากเบื้องตรงนี้ครับ เห็นบ่ if ตามด้วยคำสั่งแล้ว semi แล้ว colon ใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่ในบล็อก ซึ่งสังเกตได้บ่ครับว่าบล็อกมันเนี่ยครับ มันขยับแท็บเข้ามาอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่เนี่ยครับ มันขยับมาจากข้างหน้าเทื่อหนึ่ง นี่คือรูปแบบสำคัญของภาษา Python นะครับ เราต้องวางบล็อกให้มันถูกต้องนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราบอกว่า x มากกว่า y ให้ปริ้นคำว่า ใช่นะครับก็ yes นะครับ แต่สมมุติมันบ่แม่นนะครับเนาะ เอานี้ก่อน เอานี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปริ้นอีกคำหนึ่ง Finish ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาคำนี้ว่านี้ goodbye ดีกว่า goodbye goodbye เอออ่ะ save นะครับ โปรแกรมนี้เราสามารถสังเกตได้ว่าบรรทัดแรกเขาจะกำหนด x เท่ากับ 10 y เท่ากับ 9 นะครับ if x มากกว่า y ถ้ามากกว่า y ให้ปริ้นคำว่า yes แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คือปริ้นคำว่า goodbye นะครับ ลอง run เบิ่งนะครับ มันจะเกิดหยังขึ้นปึ๊บ มันจะปริ้นคำว่า yes กับคำว่า goodbye เป็นหยังคือปริ้นคำว่า yes ก็เพราะว่า x นี่ครับมีค่าเท่ากับ 10 นะครับคัน 10 นะครับมีค่ามากกว่า y y มีค่าเท่ากับอะไร 9 แสดงว่า 10 มีค่ามากกว่า 9 นะครับ 9 ก็สินิพจน์นี้นะครับ หรือว่าเงื่อนไขนี้ก็สิเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริงนะครับ มันสิเฮ็ดโปรแกรมสิทำงานภายใต้เงื่อนไขของมันก็คือจะปริ้นคำว่า yes ออกมา ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เป็น x น้อยกว่า y นะครับลองกด play เบิ่งนะครับ <coughs> มันสิขึ้นแค่ goodbye นะครับ มันสิบ่ปริ้นคำว่า yes ออกมา เห็นบ่เออ เพราะว่าหยังครับ ก็เพราะว่าเงื่อนไขมันเป็นเท็จนะครับพอเงื่อนไขมันเป็นเท็จปุ๊บ มันสิบ่สนใจบรรทัดภายใต้ของอัน if else แล้วนะครับ มันสิไปสนใจตรงนี้นะครับ บรรทัดข้างนอก อ้าว เป็นหยังเฮาคือมาเขียนจั่งซี้ได้เฮาคือบ่แท็บไปจั่งซี้คันเฮาแท็บไปจั่งซี้นะครับ มันก็สิเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับฟังก์ชัน เอ้ย กับอัน if ตัวนี้นะครับเนาะ เออ แต่คันสมมุติเราขยับออกมาจั่งซี้นะครับ มันสิเป็นโปรแกรม main หลักเลยนะครับ โอเคบ่นะครับเนาะ อาจสิงงแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ยากนะครับ หลักการของ Python ก็จำไว้ให้ดีนะครับ ต้องเว้นวรรคให้มันถูกนะครับ คันเว้นวรรคบ่ถูกนะครับ มันก็สิ error นะครับผม ทีนี้ If แล้วก็สิต้องมี if else นะครับ if else ก็แปลว่า ถ้าสมมุติ เบิ่งจากไดอะแกรมนะครับเนาะ เบิ่งจากชาร์ตนะครับเนาะ เริ่มต้นถ้าสมมุติเงื่อนไขเป็นจริงนะครับเนาะ มันก็สิมาเฮ็ด statement ที่มันเป็นจริงนะครับ แต่ว่าคันเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ มันก็สิมาเฮ็ด statement ที่มันเป็นเท็จนั่นเองนะครับ รูปแบบนะครับ รูปแบบโปรแกรมก็จะเป็น if ตามด้วยเงื่อนไขนะครับเนาะ ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็ statement ของ if นะครับ แล้วก็ else นะครับ ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เบิ่งจากโครงสร้างมันบ่ครับว่า if นะครับก็สิเถิบอันโปรแกรมภายในมันก็สิเถิบมาแท็บหนึ่ง else ก็คือกันนะครับเนาะก็สิเถิบมาแท็บหนึ่งคันสมมุติเราบ่ขยับมาแท็บหนึ่งนะครับ มันก็สิเป็นโปรแกรม main นั่นเองนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ผมเอากลับเป็น x มากกว่า y นะครับ แล้วก็ else นะครับ ใส่ else เท่ากับลบนะครับ else แล้วก็ print no ประมาณนี้นะครับ กด save ผมจะอธิบายโปรแกรมให้ฟังคือ ถ้า x มากกว่า y นะครับ มันสิปริ้นคำว่า yes นะครับ แต่ว่าคันบ่แม่นนะครับ มันสิมาปริ้นคำว่า no พอมันปริ้นคำว่า no ปุ๊บ แล้วมันก็สิมาปริ้นคำว่า goodbye ต่อนะครับ เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ ปึ๊บ เห็นบ่สังเกตได้ว่ามันสิปริ้นคำว่า yes แต่สมมติเราเปลี่ยนนะครับเป็น x น้อยกว่า y นะครับ มาลองเปลี่ยน แล้วก็กด save แล้วก็กด run เบิ่งนะครับ มันจะเป็นคำว่า no นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขนี่มันเป็นเท็จ มันก็เลยต้องมาเฮ็ดโปรแกรมภายใต้โปรแกรมของ else นั่นเองนะครับเนาะ เป็นหยัง else คือบ่อยู่ใน if นะครับ ตามรูปแบบฟังก์ชันของในสไลด์ของผมนะครับเนาะ else ก็ต้องอยู่บรรทัดแรกคือกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งเดียวกันนะครับ อ่ะ นี่ก็สิมีอีกอันหนึงนะครับ if else if นะครับ if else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  if นะครับว่าง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็นการเช็คเงื่อนไขหลาย ๆ เงื่อนไขนะครับเนาะ ไม่ได้มีแค่เงื่อนไขเดียว เมื่อกี้อันสไลด์นี้มันสิเป็นแค่เงื่อนไขเดียวใช่ไหมครับ มี if กับ else แต่ว่าเราสามารถใส่ if นะครับ แล้วก็ else if else if else if ไปเรื่อยๆเลยนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบว่าสมมุติเอาแบบง่ายๆเลยเราจะเป็นโปรแกรมตัดเกรดจังซี่เนาะ อันแรกก็จะเป็น 80 ถึง 90 นะครับเนาะนะประมาณนี้อ่ะ 80 ถึง 90 เป็น A นะครับ เออ6อะไรก็7 70 ถึง 80 เป็น B จังซี่เนาะ มันสิการประมาณนี้นะครับเนาะ ก็คือเงื่อนไขคันเงื่อนไขแรกเป็นจริงก็เฮ็ดงาน statement หนึ่งนะครับคันเงื่อนไขแรกบ่แม่นก็ไปเช็คอีกเงื่อนไขหนึ่งคันมันเป็นจริงก็เฮ็ดงาน state 2คันเงื่อนไข2บ่แม่นอีหลีก็สิไป for ก็สิไป else นะครับไปเฮ็ดงานของ else นั่นเองนะครับ รูปแบบเงื่อนไขก็สิว่านี่นะครับ if ตามด้วย boolean expression เงื่อนไขมันเนาะครับเนาะ แล้วก็คัน else if นะครับ เราจะไม่เขียน else เดี๋ยวเราจะไม่เขียน else แบบในภาษา C นะครับเนาะ ถ้าภาษา C นะครับ else ในภาษา C เนี่ยมันจะเขียนจังซี่เดี๋ยวเราสิเขียนให้เบิ่งถ้าในภาษา C อ้าว ถ้าในภาษา C มันจะเขียน C นะ ถ้าเป็น C นะครับ ถ้าใน C มันจะเป็น else if ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข แต่ว่า Python สิเขียน C แล้วครับ ตัวย่อนะครับ elif นะครับผม แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับเรามาเบิ่งนะครับเนาะ ผมสิลองขึ้นโปรแกรมใหม่นะครับปึ๊บ test 2แล้วกัน test 2.py อ่ะ ผมสิกำหนดสกอร์มาครับ เท่ากับ 79 นะครับ ก็เช็คเงื่อนไข if score นะครับ มากกว่า 80 นะครับ และมากกว่า 80 เอามากกว่าเอามากกว่าก็ได้มากกว่า 80 มากกว่า 80 ให้ print A นะครับคันมากกว่า 80 ให้ print A แล้วก็ else if score มากกว่า 70 ให้ print B แล้วก็สุดท้าย else print มีส่ำนี้เนาะ ตัดเกรดบ้าบอคอแตกนะครับเนาะ <laughs> มีอยู่ 3 เกรด A B F <laughs> ผู้ใดสิอยากมาเรียนแม่นบ่ครับเนาะ เสร็จแล้วก็กลับเป็นโปรแกรมปกติก็ your grade ไม่ใช่ is your grade นะ แล้วถ้าเพิ่มอันนี้นะ เอามาเพิ่มนะสมัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลองกด play เบิ่งนะครับเนาะ สกอร์ ปึ้ง อ้าว เป็นหยังคือ error เป็นหยังคือ error รู้บ่รู้บ่ มันมาสังเกตโปรแกรมนะครับเนาะ else ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันต้องเกิดหยังครับ มันต้องมี colon ก่อนนะครับเนาะ กดลอง play ใหม่ ตึ้ง เห็นบ่ครับ มันตอบมาเลยครับว่า B is your grade นะครับ ก็คือบอกง่ายๆเลยนะครับว่า B เนี่ยครับ เป็นหยังมันคือเด่น B เพราะว่าเราตั้งสกอร์ไว้นะครับ 79 นะครับ มาพอเอา 79 นะครับ มาตรวจสอบในเงื่อนไขแรกนะครับ สกอร์มากกว่า 80 ไหม คือ 79 มากกว่า 80 ไหม ถ้ามากกว่า 80 ให้ print A แต่ว่าอันนี้ไม่แม่นนะครับ มัน 79 มากกว่า 80 ไม่ใช่นะครับ เป็นเทส มันเทสก็จะมาเช็คเงื่อนไขต่อไป เขาบอกว่าสกอร์มากกว่า 70 ไหมนะครับ ถ้าสมมุติมากกว่า 70 ก็ print b นะครับ แสดงว่า 79 นี่มันมีค่ามากกว่า 70 เนาะครับเนาะ มันก็เลย print b ออกมานะครับ เออพอ print b ออกมาปุ๊บ แล้วมันก็จะปริ้นคำว่า is your grade ต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ if else if นะครับบ่มีหยังหลายนะครับ ง่ายๆนะครับ มันสิไปยากเรื่องของการเขียนฟังก์ชันนะครับนอกการเขียน loop อีกจักหน่อยนะครับ จะเป็นเรื่องถัดไป แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีพอแค่ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิไปยาก เพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะอาจสิยากในจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ Bugkeum ขอจบรายการเฮ้ยจบการสอนเรื่องของ if else ไว้ก่อนนะครับเนาะต่อไปเราสิขึ้น chapter ต่อไปแล้วเด้อ chapter ต่อไปจะเป็นเรื่องของ loop นะครับเนาะการเฮ็ดงานเป็น loop การวน loop จั่งซี้เนาะว่ามันคือหยังสำหรับการเขียน if else ก็จบกันส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ครับ โอเคบ่เด้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเด้อครับเด้อครับเพื่อเป็นความรู้ความรู้นะครับเนาะฝากติดตามเพจ Bugkeum นำครับใน Facebook แล้วก็ฝากติดตามช่องนำเด้อขอบคุณครับ